หมอนิธิพัฒน์โพสต์เตือน หายจากโควิด สิบเก้า ระวังเป็นสองโรค รุนแรงกว่าคนทั่วไป สามถึงเจ็ด เท่า วันที่ สิบห้า สิงหาคม รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์ เจียรกุล หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรค ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่านอกจากผลทางร่างกายในระบบการหายใจและผลทางจิตใจแล้ว ผู้ที่รอดหรือฟื้นตัวหลังจากป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ยังต้องเผชิญกับปัญหาความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดที่ตามมา โดยเฉพาะโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน และโรคสมองขาดเลือด ในระลอกนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมา ประเทศไทยน่าจะมีผู้ป่วยทะลุหลักล้านได้ภายในสิ้นเดือนนี้ ดังนั้นแพทย์ที่มีประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยจำนวนมาก นอกเหนือจากภาวะอุดตันของหลอดเลือดดำ และนำไปสู่ภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดแดงปอดเฉียบพลัน ที่พบได้เนืองๆกว่าโรคปอดอักเสบจากเชื้อโรคอื่น คงได้มีโอกาสพบภาวะแทรกซ้อนในระบบหัวใจและหลอดเลือด ทั้งนี้ระหว่างที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล หรือหลังออกจากโรงพยาบาลไประยะหนึ่งแล้ว มีการศึกษาในเชิงระบาดวิทยาจากประเทศสวีเดน ที่มีระบบฐานข้อมูลสุขภาพของประชาชนในประเทศที่สมบูรณ์ครบถ้วน ได้ทำการติดตามผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นจำนวน แปดหมื่นหกพัน คน พบว่ามีอัตราเสี่ยงอุบัติการณ์ การเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันและสมองขาดเลือด อยู่ระหว่าง สามถึงเจ็ด เท่า เมื่อเทียบกับคนทั่วไป ภายในช่วง สอง สัปดาห์ นับจากวันที่ตรวจพบเชื้อ หรือวันที่เริ่มมีอาการ แล้วจึงลดลงเหลือประมาณ สอง เท่า ในช่วงสัปดาห์ที่ สาม และ สี่ ถัดมาเหตุการณ์ที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นอกจากทำให้เกิดภาวะคุ้มกันร่างกายทำงานปกป้องตัวเองมากเกินไปแล้ว ยังทำให้เกิดความผิดปกติหลายอย่างของเซลล์ผนังหลอดเลือด นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความผิดปกติที่ส่งเสริมในอีกหลายกลไก ทั้งเลือดแข็งตัวง่าย เกล็ดเลือดถูกกระตุ้นในยามที่บ้านเมืองพึ่งพาภาครัฐไม่ค่อยได้ ประชาชนต้องดูแลปกป้องตัวเอง และคนที่เรารักอย่างเต็มความสามารถ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม